เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota เอ็กซิเอ้อ เครื่องดีเกียร์ดีครับสีสวยสีสวยเงางามมากๆเลย รถปี สองพัน นะครับพร้อมใช้ เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนครับกับราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ขับใช้งานเดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบายเลย ช่วงล่างดีนิ่มนวลสีสวยภายในสะอาดหน้าเดิมหลังเดิมครับไม่มีชนหนักไม่เคยแก๊สเล่มเอกสารชุดโอนครบครบ พิกัดดูรถอยู่อำเภอเมืองนครปฐมนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ของเครื่องเดิมสะอาดเลยทีเดียว คันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนักตะเข็บซ้ายขวาเจ้าของถ่ายดูชัดๆนะครับเดิมๆโรงงานรูน็อตยังกลมรอยพับรอยอาร์คอยู่ครบ เกียร์ออโต้นะครับ วิทยุเดิม สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ